คุณหมอครับไม่จิกใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ค่ะ
ฮัลโหล
ชื่ออะไรลูกหรือชื่ออะไรครับ ชื่ออะไรครับคุณหมอ
อ่ะอ่ะอ่ะทำไมกัน
ไม่กัด
อ่ะขอโทษนะ
เซฮัลโหล
กัน
ไม่กัด
โอ้โอ้ตามอยู่
ไม่กัด
ตามอยู่
น้องพูดว่าไม่กัด
칙칙할래요
ไม่กัดค่ะแก้วจ๋า
เกียวจ๋า อืม อ่าขอโทษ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 นะโอเคขอโทษนะ
พี่ชอบจะต้องโดนทุกคนกัด
เดี๋ยวมาเร็ว
เออ
เร็ว
ไปไหม โอ
ไปเร็ว
อ๋อจิก้ว่าตายเฉยๆน่ารัก
ไปแล้ว
เกียวจ๋า
แก้วจ๋าแก้วจ๋าแก้วจ๋า
อู
เอ้า
ลองลองได้ไหมครับ
เอาลองแขนได้ไหมครับ
อาจารย์กัดหรอ
ไปแล้วไป
เกียวจ๋า อืม อันนี้อร่อย
ต่อแขนเร็วต่อแขน แขน
โอ้ ขอโทษนะขอโทษนะโอเคขอโทษนะ
สวัสดี มาไหม
อ่า
ก่อนอีกแล้วเหรอ
โอเคขอโทษขอโทษ
โอเคโอเคขอโทษบายบาย
บ๊ายบาย
แต่ทำไมน้องนี่ชอบอยู่แบบนี้ครับตลก
อ่า อ๋อ
โอ้ตลก ตลก
สวัสดี
เพราะป่าเนี่ยก็จะกระเทาะเปลือก
อะ
โอ้
เสียงดัง
ทำไมไม่เพราะไม่ชอบคันนั้นเหรอ
เสียงดัง
ไม่ชอบเหรอลูก
โมเหรอ
โมโหเหรอลูก
ขอบคุณนะ